ใกล้แล้วนะฮะตอนนี้กับเส้นทางครับดูฮะสีเขียวที่เรา ไฮไลท์ไว้ด้านบนนะฮะแน่นอนครับตอนนี้อันที่1เนี่ยคือ RRQ Athena นะครับซึ่งลุ้น
ครับผม
ในการได้สิทธิ์เป็นตัวแทนนะครับ
โอ้โห
134 คะแนนตามมาด้วยอันดับที่ 2 อย่าง MiTH นั่นเองนะครับ
ครับ
129 คะแนนโอห่างกันในตรงนี้ไม่ถึง 10 คะแนนนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วโอ้โห เมื่อวานนี้ผมบอกเลยวงบันเทิงจริงๆนะฮะวีเคนดี้นะฮะชอบมีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆนะครับ ดูฮะ MiTH กับ RRQ Athena ครับวิธีการเล่นต้องสำคัญมากๆเลยนะฮะ
ครับ
แล้วทีด้านหน้าที่เจอคือยูดับ16นะครับแล้วจาวิโดนด้านหลังแล้วถ้าไปยืนอย่างนั้นแหละครับโอ้โหบอลยูบีครับ
อ้าว โอ้โห
แบบนี้หันหลังให้ D2E ครับมอบไป1คิวเลยครับสำหรับ RQ ได้มา โอ้ชาเปอร์มายังไงเราบอลซาสวนมาตรงนี้นิมน็อกอยู่แล้วเอ็มจาตัดภาพมาครับยิงจากด้านในบ้านก็ตัดโอ้แล้ววิ่งเข้าบ้านหลบมาแล้วว่านิมโดดลงมาตรงนี้ยังน็อกคาหลบอยู่เลยแล้วเอ็มจาช่วยไม่ได้ครับมุมนี้ หรือว่าพยายามจะได้แต่ยืดยื้อเท่านั้นแหละครับให้เพื่อนหลบหลังบ้านแล้ว2 KOG วิ่งออกมาหรือเปล่าโอ้นี่ KOG ลงมาแล้วฮาเดสเดินมาดูว่าโหดแล้วล่ากมาใส่077แล้วหลบอยู่หลังกำแพงแบบนี้แต่ว่าระเบิดของ MAG ตามหลังมาทิ้งเอาไว้ก่อนก็เลย JR พยายามจะยิงแต่เป็นเพื่อนนะเรียบร้อย
โอ้โห ครับผม
โอ้โห
เวรกรรมมาตรงนี้แล้วตัดมาที่ KLG Concept แล้วดูครับกิวี่ไปน็อกใส่จาวิสเหมือนกันของไวแคน แล้วพยายามจะ ยังไง KLG ปีนมาซ้ำฮาเดสก่อนเลยครับแมนคอนเซปต์ถือว่าเฉียบทีเดียวแล้วขวามา MJR ยังไงจะสู้หรือเปล่า
แล้วก็ขับรถ
รีโหลด
ปาดหน้าไปแล้วเมื่อกี้แล้วไง MJR ครับยังตั้งหลังได้อยู่ด้านในและกิววี่แล้วเป็นจาวินแล้วก็โดดยัดมาด้านซ้ายซีคอนเซ็ปต์แล้วออกมาแบบนี้จะดีก็ไม่พ้นแล้วครับเรียบร้อยโดนสวนมาเอ้า
เอ้า โอ้โห เรียบ อ้าว อ้าวกลายเป็น King of Gamer Club จบเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นชาร์เปอร์นะครับที่เข้ามาสวยกว่าแล้วเป็น MJR ที่ยิงสวนหน้าทีมหน้าตามหมดเลยเมื่อกี้นี้
โอ้โหมาแบบว่าเดียวๆตรงนี้นะฮะขี่พายุทะลุฟ้ามา
โอ้ ครับผม
ยูซี่ก็บอกเดียวแล้วแหละรู้เรื่องแล้วหัว KOG หมดตี้ไปฮะตัดสินใจมาไปทางไหนครับ G9 โอ้แล้วนี่เข้าไปด้านในก่อนแล้วต้องข้ามอีกยาวไกล
โอ้โห
RQ กันแล้ววงยังเป็นของ DTS กับ MNH อยู่แล้วซูเปอร์บีฮะโดนทางฝั่งมาเชเต้ยิงมาพี่แฟตครับยิงน็อกใส่มาเชเต้ครับแล้วก็เป็นคิวพี่แฟตไปครับ
แหมเป็นอูซี่อีกครั้งหนึ่งครับแล้ววงเด้งลงมาตรงกลางเป็น MiTH ครับและ LYNX TH ครับเช่นกันตรงนี้หลายๆทีมต้องเข้าวงมาไม่ว่าจะเป็น The Mid Junior หรือ FaZe Clan หรืออะไรก็ตามตรงนี้ครับแต่ FaZe Clan เข้ามาแล้วที่ Cement Factory ครับ
ถูกต้องครับโอ้ยว่าด้านซ้ายแอบเหนื่อยแต่ถ้าใครมาก่อนเลยจะได้ข้ามก่อนนะซึ่งหนึ่งในนั้นคือ
เฮ้ย
RRQ ครับ
โอ้ MiTH ครับแยกเล่น 2-2 อีกครั้งหนึ่งแล้ว 2 ฝั่งขวานี่เป็นออนไลน์ 24 กับปอนไซหรือเปล่าครับกำลังจะโดน FaZe Clan กระแทกเข้าไปนะครับ
โอ้โหจะกระแทกไหมนะตอนนี้เราเห็นแอบขยับเล็กขยับน้อยครับเฟสแคนครับเดี๋ยวต้องดูว่าเขาตัดสินใจอย่างไร
โอ้ แล้ววงเด้งมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมก็ LYNX TH กลายเป็นทีมที่หลอมที่สุดนะฮะสบายใจที่สุดแต่ว่า MiTH ครับต้องไปรวมตัวกับฝั่งซ้ายหรือเปล่าต้องรอดูครับขึ้นรถมาแล้วครับ MiTH แล้วดูครับ FaZe Clan กำลังจะเคลื่อนตัวแล้วเช่นกันและ RQ กำลังจะมาเจอกับ Power 888 KPS ที่อยู่ขอบน้ำนะครับ
โอ้โหข้ามมาแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรแกข้ามมาแบบไหนข้ามมาแบบนี้แหละครับแล้วดูว่าจะช้อนด้านล่างขึ้นมาได้ยินเสียง
นี่ฮะ
RQ ขยับตัวแล้วเดินตามไล่หลังมาแล้วดีฮะ24DR ของเดอะมิดครับได้โดนเปิดน็อกมาแล้วเห็นD2E
อ้าว
ก่อนสเปรย์มาชุดแรกกอไผ่แล้วจะแครี่ครับมาโดนน็อกจากซีดาและซีแซก ยิงจูดาร์ของแซดบอยน็อกแล้วควิกควิกก็โดนน็อกเหมือนกันครับตรงนี้ฮะแล้วเปมโคก็ไปน็อกปิกาจู
เช่นกัน
QC 3น็อกครับ
ถูกต้องครับและนี่ฮะเบบี้ไฟครับน็อกวงไปจนได้แล้วซีนายไปน็อกข้างหน้าของไฟบาสติกตรงนี้แล้วซีนายไปโดนน็อกจากข้างหน้าของอิงฟิกด้วยและอิงฟิกได้คิวจากซีนายไปครับแล้วมาสเมโลครับ headshot ใส่ข้างหน้าเควินได้แล้วเวจีไป headshot ใส่กายเลอร์เหมือนกันครับแม่แล้วดูครับแม่ดูว่า DIC ครับจากแซกครับไปโดนทางหน้าของซิกแซกครับยิงน็อกไปเป็น double kill ของซิกแซกเลยครับ DIC ครับ
โอ้โห ต้องชมซีแซกจังหวะนี้เลยฮะ จะเอาคืนแล้วจะกลับมาเป็นเกมพวกเขาครับ ตอนแรกเกือบจะตกที่นั่งลำบากเหมือนกันแจ็คคารีเมื่อกี้โดนน็อกนอกวงไปพี่แฟนโดนน็อกมาซีแซกเดินกดดันพื้นที่มาแล้วไฟแกไล่ไปเปมโคตรงนี้เรียบร้อยครับจูด้ากับเปมโคเป็นคิวของ
ใช่ครับ
QC ครับ แล้วดูครับไม่เสียผู้เล่นจาก3น็อกเมื่อกี้ชุบกลับขึ้นมาหมดเลย แล้วกลับมาเป็น4ผู้เล่นแล้วก็ได้4 kill ไปของ QC ครับ
ถูกต้อง
แล้วแฟนติกโดนวงกับจัดแครี่ตาย โจนินก็โดนน็อกจากวงครับด้านซ้ายเข้าไม่ได้ครับตอนนี้วงที่5ฮะ
โอ้โห งามไส้ตอนนี้ครับ QC เริ่มมีแต้มครับแล้วรวมไปถึงอันดับที่ยังอยู่ได้อยู่ตอนนี้แล้วดูครับแม่ร็อกส์ครับไปเก็บคิวจากกายเลอร์ไป
แล้วนี่ก็มาแบบเงียบๆเหมือนกันนะครับ มีแต้มหนึ่งครับสำหรับในคิวของพวกเขากันวิจอาร์และแฟลติกโดนวงตายไปครับสปอร์เซเทสด้านหลังพบมูดมาโจนินโดนวงตาย แล้วน็อกมาจากอิงฟิกครับของคอเซนเทรตอีกทีหนึ่งครับแล้วเอเอฮะยิงกิสิวันน็อก headshot เข้าไปเมื่อกี้เพราะว่ามูดหันด้านหลังมา แล้วแดดกายยืนเนียนๆตรงนี้เนียนๆแล้วโอ้โหเป้าแจ๊สเปอร์พยายามจะสูดอยู่พิทเรสยิงดักด้านได้วอลเต้ช้าเข้ามาอีแป้งครับตรงนี้ไปคิวบูช้าไปก่อน
ดูครับท่านผู้ชมครับเพอร์มูนก็พยายามจะเข้าวงนะครับแต่ว่ามีทีมด้านหลังที่อยู่ซ้อนอยู่ครับตรงนี้แล้วอิงฟิกครับไปตายเรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ยโอ้แล้ว
แล้วดูได้กายโดนสเปรย์ใส่ปืนมันไม่ค่อยอำนวยในการยิงไกลเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ได้เนี่ยแม่การน็อกแจสเปอร์ก็จะมีผลทันทีเลยนะครับเมื่อกี้ถ้าเฟสแคนแกโดน
เฮ้ย
และดูฮะใช้เวลาอยู่นานกับบิซี่ครับโอ้แล้วระเบิดกับชีกมาตรงนี้แล้วโดนจากแดดกายครับโดนกันเองตรงนี้วีทอเลสเรียบร้อย2น็อกโดนตัวเองอีกฮะแล้วดึงซาที่คิวไปยิงน็อกใส่เดอะมิเจอาจุกแอกและกิววี่โดนน็อกมาจาก
เฮ้ย โอ้ อ้าว
D2E เหมือนกันสำหรับ RQ ครับได้มา
เป็นคลาโซนของเฟสแคลนจริงๆครับเฟส5วงมันก็โคตรแรงแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วดูน็อกไปอีกรอบหนึ่งสำหรับวิทอเลสและเรียบร้อยเลยครับบูชาร์กน็อกวงไปเช่นกันนี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากระเบิดแค่ลูกเดียวครับน็อกเพื่อนไป2คนเมื่อกี้
เรียบร้อย โอ้โหแบบนี้ไปหนึ่งเลยครับหมดลุ้นแล้วเส้นทางเฟสแคนจบแล้วครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ครับโอ้โหแล้วระเบิดไล่ไปตรงนี้ยังไงได้หรือเปล่าแล้วดิวเอ็กไปยิงนี่ฮะเมื่อกี้คิวที่เก็บได้สุดท้ายคือดิวเอ็กนะของ
จบแล้ว ใช่ครับ
IMPORTANT แล้วคิวครับโดนวงไปนิวเอ็กก็โดนกับ IMPORTANT เหมือนจะจบวงหรือเปล่าแล้วเวจีโดนยิงมาตรงนี้ของชาร์เปอร์ครับได้เป็น P88 ครับ
ป่ะนี่ครับผมล็อกครับโดน headshot ใส่จากแจสเปอร์ตัวนี้ทีครับแม่ไปได้ kill จากอเวจีมาแล้วแจสเปอร์ได้ kill จากล็อกทันทีดูเหมือนเดมิเจอาร์กำลังจะโดนกระหน่ำมาแล้วตรงนี้เอดีเอได้ไปโดนน็อกด้วยเหมือนกันครับผมจากทางด้านของเมื่อกี้นี้ครับ
ถูกต้องครับ โอ้แล้วดูครับไปน็อก G9 ครับสำหรับ QC ครับเมื่อกี้ครับเอาละฮะเหมือนจะเจอ
โอ้
RQ ครับผมสำหรับ Qconfirm ขับรถหนีเลยฮะอะไรก็ไม่สำคัญไม่สำคัญเท่าการตัวรอดแต่ถ้ามันไม่รอดก็จบดีฮะอันดับ10ไปครับ
เฮ้ย เรียบร้อยครับ
WJR
หมดลุ้นไปแล้วตอนนี้ The Mid JR ครับท่านผู้ชมตรงนี้แล้วดูฮะ Die Hard ครับ Qconfirm นี่คือ1ทีมที่เหลืออยู่สุดท้ายที่มีลุ้นนะ
ถูกต้องครับ
เขาต้องได้แชมป์นะครับสำหรับ Qconfirm แล้วดูโซนครับไปน็อกใส่ซิกแซกแล้วเก็บ kill ไปเลยครับจากออนไลน์24และเออร์นี่ครับไปเก็บไปน็อกใส่กิวี่เหมือนกันแล้วลาซิโอไปน็อกใส่รถเฟียสครับ
โอ้ แล้วมาถูกที่ถูกทางตรงนี้จะช้าบ้านไอดีเฮดครับผมจะโดนเปิดมาก่อนครับตามฝั่ง QC แล้วระเบิดเบรกมาครับลาซิโอโดนตัวนี้หน้าโยกมาแล้วไอไปยิงเก็บแซนซี่คิวแล้วไอตีก็ไปคิวอารีนากอไผ่ยิงสเวนไปแล้วเรียบร้อยที่ตามไปในบ้านแล้วปอไซระเบิดโดนเมื่อสักครู่นี้แล้วปอไซระเบิดซ้ำสองน็อกแล้วยิงเก็บไปได้เออนี่ตายจากทีทีครับของพี88และไดฮาร์เก็บสโตนส่วนปอไซเก็บเป็นกันคู่นั่นเองครับกับทางฝั่งของลาซิโอจาก
เปล่า ใช่ครับ
QC ฮะ
โอ้โห MiTH มีแต้มคิวอยู่บ้างครับท่านผู้ชมและปอนไซไปได้คิวจากไดฮาร์เหมือนกันครับ QC เหมือนจบไปแล้วหรือเปล่าแบบนี้
โอ้โหน่าจะนะฮะ
โอ้โหแล้ว RQ ยังต่อเนื่องมาแล้วโดนโดดใส่หน้าแบบนี้ทีทีโอ้โหโดยเรียบร้อยเลยครับเป็นไอซ์ไปเก็บคิว BS11 ไปและปอนไซครับได้คิวจากมาร์สเมลโล่ครับ
โอ้โหดูฮะยังไปเอาคิริเอเฮครับจากตอนแรกฮะเข้ามาพื้นที่โฮชั่นตัวเองเอาไว้แล้วการมาของ QC เมื่อกี้ครับเสียไปทำให้เอเฮได้แต้มเพิ่มมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วถ้า QC ออกจากเกมไปแล้วนี่นะครับถ้าเห็นไม่ผิดแบบนี้หมดลุ้นหมดแล้วนะ
ครับผม
และปอนไซครับแม่ไป headshot น็อกซูมไปจากเพอร์มูนครับ
แล้วมุมนี้แง้มาของ D2E นะครับน่าจะเห็นด้านล่างใต้สะพานแต่ว่าลายเป็นคอครับจะเดินออกมารับครับสำหรับแจสเปอร์ด้านหน้าของเปอร์เปิลบูและ G9 ครับเป็นคิวของ DT ของ P88 จนได้นะครับแม่ตามมาตั้งแต่เกาะทางด้านตรงกลางคาเซิลข้ามมาถึงในวง
ถูกต้อง
ยังไม่จบนะสองทีมนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
ดูลิง TH ครับ2คิว
อยู่6ทีมสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมฮะ
ลิงจะขึ้นมาได้ใส่เพอร์มูดแล้วโดนน็อกไป1ฮะจากอาเวนคอร์ครับไปน็อกแจสเปอร์
โอ้มาแบบเงียบๆนะฮะแล้วความไวของเราเป็นคอเมื่อกี้จังหวะจบครับสวยเหลือเกินแล้วคาดีวงกันเข้ามาคาดีวงกันเข้ามาครับโอ้แล้ววงมันจะเป็นวงที่7แล้วก็ตอนนี้แต่ว่าปิดตรงนี้เข้ามาก่อนครับแล้ววงพ้นมาด้านหลังอะไรยี่สี่ยิงดักแต่ใส่แต่ทางด้านสูงทางด้านข้างแล้วคุณคอตรงนี้กีศิวะเปิดน็อกมาใส่คืนเหมือนกันแล้วฟุกทีเอสไปยิงกีศิวะส่วนน็อกมาอะไรยี่สี่สามซูมได้คิวมาเพิ่มอีกหนึ่งครับสำหรับ MIDH ครับ
ใช่ครับตอนนี้เหลือแค่ซีแซคนเดียวครับสำหรับเพอร์มูและทีทีไปได้คิวจาก MJR ของชาร์เปอร์เหมือนกัน และลิง TH เป็นอาม่าครับและเอาเป็นคอได้คิวจากแจสเปอร์ทันทีและฟุก TH ก็ได้คิวจากคิมซิวะไปเหมือนเพอร์มูจบอันดับ5ไปแล้วครับตอนนี้ครับ
ต้องครับโอ้นี่ครับเป็นคิว้ดับเบิลจากอาม่าเลยครับที่ไม่ปิดตัวท้ายโป๊ะก็คือ
โอ
CZ TH ยังขยับมานิดๆหน่อยๆครับผมตรงนี้
ยังไงครับด้านล่างเป็น PDP 888 นะครับ
โอ้โหดูฮะ4ทีครับผมท่านผู้ชมฮะลิง TH MIDH ครับ P8 และ RQ คนสุดท้ายคือ D2E ครับนอกวงไกลๆนู่นเลยฮะ
โอ้ ใช่ครับ D2E ฮะยายังเหลืออยู่ฮะยังปั๊มสู้อยู่เหมือนกัน แล้วดูครับท่านผู้ชมครับ PD88 อยู่ด้านล่างแล้ว Link TH ดูมันจะเป็นทีมที่ได้เปรียบที่สุดหรือเปล่า MITH อยู่กว้างๆออกไปเมื่อกี้นี้ในสตาร์ของเรานะครับ
โอ้โหแต่ปัญหาอยู่นี้ครับพี่อาร์ตฮะวงอยู่กับ MIDH ครับแล้วต้องหนีตัวเองลงมาจากบนเดินด้านบนแต่ว่าก่อนที่จะลงนะขอเปิดน็อกสักก่อนครับจากทางด้านบนระยะไกลมาใส่แล้วรถเฟียสครับใกล้ๆตรงนี้แล้วอาม่าครับพยายามจะล็อก scope ให้ด้านซ้ายต้องระวัง P8 จะรับหลังดีเทสก่อนที่จะเข้าไปตรงกลางเอาพื้นที่ก่อน MIDH ครับแบบนี้แล้วอาม่าพยายามจะนี่ครับ spam damage ใส่ครับ ยังได้อยู่
ดูฮะ โอ้แล้วดูเขายังไงแบบนี้ MM นอนรออยู่ครับ
โอ้นี่เอาจนได้ครับลงมาได้พื้นที่ครับริมขอบนี่ฮะลงน้ำมันเลยครับ MM แล้วระเบิดครับหย่อนลงไปด้านหลังก่อนแล้วรถเฟียสเมื่อกี้ยังไงฮะใกล้ๆแล้วฟูเทสเนี่ยค่อยๆแหงมาแล้วไอครับไปโดนน็อกมาอย่างนี้แล้วเราเป็นคอครับยังอยู่ด้านบนรอที่จะหลบหลังพีเป็นแปะอีกทีหนึ่ง
ดูครับเอาเป็นคลออ้าวแล้วฟุกทีเอชครับไปน็อกใส่กอไผ่เหมือนกันแล้วสเปรย์ซ้ำไอซ์ไปหรือเปล่าเรียบร้อยครับไอซ์เป็นคิวของเอาเป็นคลอทันทีครับ
โอ้โห
เหลือแค่คนเดียวทีที
ใช่ครับแม่ยิงงานไวเหลือเกินครับการปิดคิวเมื่อกี้เราเป็นคอครับแล้วโดนมิดยิงมาโดนมิดยิงมาแล้วลงโอ้โหลงบอตรงนี้แทบจะไม่ทันเราเป็นคอครับดูเลือดเติมก่อนนะเราหมุนมาแล้วเรียบร้อยฮะวงมาจมตรงนี้ครับจะตายเอาครับทางฝั่งของดีทีเฮดไหวหรือเปล่าฮะสู้วงอยู่
เอาละครับแบบนี้ยังไงทีที แล้วดูครับ9 kill ครับท่านผู้ชมครับของ Power 88 แล้วกอไผ่ไปน็อกวงจนได้ตายวงเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้เดินย้อนกลับมาตรงนี้ฮะในกล่องพี่อาร์ตได้
ที
first aid อีก4อัน
ไหวไหมนะฮะไม่ทันครับเอาแล้วครับตอนนี้
ทันไหมไม่ทันครับ
MiTH ครับต้องชิงชัยกับทางด้านของ Link TH MiTH จะปิดแชมป์ไปแบบสวยๆเลยหรือเปล่าครับ
ครับผม
Link TH ตอนนี้กำลังจะทำให้ดีที่สุดอยู่ครับ Link TH 7 kill
4-4ครับตัวเล่นนะฮะดูฮะเท่ากัน
ใช่ฮะแล้ววงของ Link TH ด้วยเต็มๆนะ
โอ้โหเรียกว่าเต็มร้อยเลยดีกว่าตรงนี้
ครับ
นะครับผมแล้วดูครับมีดักออกข้างมาเมแบบนี้เล่นยากเหลือเกินเล่นยากเหลือเกินฮะยังไงก็ต้องเปิดน็อกได้ก่อนครับดีเฮดแล้วจะเดินตัดสินใจต้องดูว่าจะเบี่ยงขวาไหมแล้วดูค่อยๆเดินเดินลุกๆบอบมาแล้วส่งรถเฟียสนะครับแล้วด้านซ้ายเอาไว้แล้วจะเดินไปลุมอาม่าที่ฉีกออกมาเล่นคนเดียวโอ้โหแล้วดูว่ามากันทั้งแผงตรงนี้3คนครับถ้าเปิดน็อกก่อนแบบนี้ลิงเทสจะฉีกตัวมาช่วยเพื่อนยากนะฮะ
โอ้เรียบร้อยครับยิงสวนมาน็อกอาม่าไปก่อนเลยครับผม
นี่ไง ครับผม
แล้วดูครับแม่ลอตเฟียครับไปน็อกใส่เอาอีคอมเหมือนกัน
แล้วดู
เหลือคนสุดท้ายหรือเปล่าแบบนี้ฟุก TH
ดูครับสวนมา
RMM ด้วยครับ
สวนมา
เหลือ2 คน บาเหลือฟุก TH คนเดียวครับแบบนี้จะรับมือยังไงไหวครับ ไอ้มาเทสได้มาแล้วฟุกไปน็อกใส่รถเฟียสได้เหมือนกันแล้วฟุกเอา airdrop หลบ ฟุกขอปั๊มยาก่อนฮะ MA บอกเฮ้ยเอาเลยเต็มที่เพื่อนตรงนี้ยังไงฟุก TH ปั๊มยาเสร็จแล้วครับแล้วจะเอาขวาหรือจะเอาซ้ายซ้ายมา2แล้วสโตนไกลๆโดนขวามาอีกแม่ปอนไซครับแม่บีบเข้ามาให้แคบลงนิดนึง
โอ้เรียบร้อย
เอาเฮ้ยแล้วไปน็อกออนไลน์24เรียบร้อยน่าจะเป็นปอนไซหรือเปล่าครับที่ยิงสวนเข้ามาครับเมื่อกี้นี้เป็น MiTH ครับปิดแชมป์สุดท้ายได้และรักษาตำแหน่งอันดับ2ไว้ได้ดีด้วยครับ
โอ้แล้วนี่ครับมีถึง10 kill ครับท่านผู้ชมครับแม่ต้องยอมรับเลยเมื่อกี้ครับแล้วส่วนทางฝั่งดีเดก็คือจนมุมสุดๆแล้วครับเมื่อกี้ครับ
ใช่ครับ และนี่ก็คือท่านผู้ชมตัวแทนประเทศไทยของเรานะครับอันดับ1ฮะ MiTH หรือ Made in Thailand PUBG Mobile นะครับผม56 kill 159 แต้มนะครับ
ครับผม
และอันดับ 2 ตามไปด้วยกันนะฮะจูงมือกันไปแข่งขันครับตรงนี้ครับ
ครับผม
RRQ Athena ครับ 53 kill 144 แต้มนะครับ
ครับ
และอันดับอื่นๆนะฮะอันดับ 3 ครับ The Mid Junior นะครับผม 111 แต้มอันดับ
ครับ
4 Qconfirm ครับ 107 แต้มครับ อันดับ 5 ครับ FaZe Clan ครับ 102 แต้ม อันดับ 6 ครับ LYNX TH 101 แต้มครับ อันดับ 7 ครับ POWER888 KPS 93 แต้มนะครับ อันดับ 8 ครับ Sharper Esport ครับ 89 แต้มครับ
ครับผมมาตามมาด้วย King of gamer club ตรงนี้นะครับ 43 kill 82 แต้มนั่นเองครับโปรมูสปอร์ตครับอันดับ 10ฮะ29 kill 81 แต้มครับเอ็ดวีสปอร์ตอันดับ11 24 kill 63 แต้มครับ IMPORTANT ครับทำผลงานได้ค่อนข้างนี่ฮะก็เห็นผลงานมาเรื่อยๆครับสิ่งท้องใหม่ของเรานะครับอันดับที่ 12 25 kill 61 แต้ม
ใช่ครับ
ตามมาด้วยอีกหนึ่งทีมกับน้องใหม่ของเรานะครับ Wildcand นะครับตรงนี้ 22 kill 60 แต้มในอันดับที่ 13 นั่นเองฮะส่วน 14 คือ Concentrate Esport 20 kill 51 แต้มครับ SADBOYs ครับ 15 นะตรงนี้ยิงไป 12 มีคะแนนอยู่ 46 และสุดท้ายครับอันดับที่ 16 คือ ZANIM Hi-Quartz
ครับ
พวกเขามีไป10ยิงไปทั้งหมด 11 kill มีทั้งหมด 43 แต้มนั่นเองครับ
ใช่ครับ และนี่คือทุกทีมนะครับ ขอขอบคุณทุกๆทีมที่เข้ามาแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 16 ทีมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
และทุกทีมที่เข้ามาแข่งขันตั้งแต่รอบ qualify
ถูกต้อง
หรือรอบคัดเลือกนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ผมที่ทำตามเงื่อนไขของเราทุกอย่าง
ครับ
และเข้ามาแข่งขันจนได้ตัวแทนประเทศนะครับ ผม 2 ทีมที่เราได้ไปคือ MiTH กับ RRQ Athena นะครับ
ใช่ฮะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอย่างสูงจริงๆครับสำหรับ Main Stand นะฮะที่ทำให้เกิดรายการแข่งขันนี้ขึ้นมาอย่างเป็นทางการทำให้มีตัวแทนประเทศไทย ติดธงชาติไทยไปแข่งขันที่ระดับ 4 กับงาน
ครับผม
Razer SEA 2020 Invitational นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่ารายการนี้นะครับขอบคุณ Razer ด้วยและพวกเรานะครับทีมงานทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น Main Stand นะครับรวมไปถึงทีมงานถ่ายทอดสดทุกคนนะฮะผมนะครับผมน้องจ๊อบกราเซียสพี่วูนะครับแล้วก็น้องโจ๊กนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้นะครับ
ถูกต้องครับ
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ฝากติดตามเชียร์ประเทศไทยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ครับ